เมื่อกี้ดูพี่ที่พี่แต่ทำเป็นได้ไงเนี่ยโอ้สอนนะเกียวหน่อยเด้อโตมาสอนน้องเกียวกวาดบ้านหน่อยเด้อ เอาลงด้วยกันเด้อ ไม่ใช่ตรงนี้สิลูกหยิบตรงเรื่องไว้ทางขยะสิ
หนูไม่
เอาไว้ตรงนู้นน่ะตกไป
โอ้
ทางนู้นทางนู้นหลังเพื่อนน่ะ
นี่ไงลูก นี่ไง นี่ค่ะ
โอ้
นี่ นี่ไง อยู่กับถังขยะ
ว้าวเข้าไปยังไงบ้างลูก ว้าวครับ อะไรครับ
พี่
อะไรลูก
มาแล้วพี่ติดตามมาแล้วน้องเรียกแล้ว
โอเค
น้องเรียกแล้วปากไม่จำเนียมปากเลย
ครับผม
ตาแล้ว
ตะมาลืมบาปเก็บไว้
แล้ว
เจอแล้ว
อะไรลูก
นี่เก็บไว้นี่ไงลูกเก็บไว้นี่ไงไว้กับตู้ถังขยะหนูจะไปกวาดตรงไหน
สวัสดี
ไว้ก็ไว้อ่ะ โอเคค่ะไว้ตรงนี้นะคะโอเค
นายแต่มันนี่แล้ว เป็นอีแล้ว
ชื่อใครอ่ะ
จะมั่วย่ามหน่อยในห้อง
บ่าย 4:30
โอ้ยมีเวลาเยอะ
นี่ ไหนไหนอ่านดูหน่อยอะไรชื่ออะไร
ทำไม่ได้มันเปิดไม่ได้
6 โมงแต่ 5 โมงแต่งหน้า
ใช่หรอ
นี่กระโดด
เอานี่ออกก่อนเอานี่ก่อน
เดี๋ยว
นายตาไม่หิวข้าวป่ะลูก
นี่ตังแล้วอะไรลูกเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรครับไหนลูกบอลเมื่อกี้น้องเห็นแล้ว
เอาบอลมาเห็นไหม
แล้วหลานนี่เจ้าหลานนี่เจ้า
โยนให้พี่ตาเลยลูกบอลน่ะโยนไปพี่ตาดิพี่ตารับได้ไหม โยนไปเลย
โยน
โยนไป คุณ
เยอะมากเยอะมาก
เอามา เอามานี่
เอามาเลยพี่
มาเล่น มาเล่น มาเล่น
มา
บอลเนี่ย